สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องนะคะทุกคน ขอโทษขออภัย วันนี้เป็นเวลา 9 โมงกว่าแล้ว แต่สาวแพรยังไม่ได้อาบน้ำ เพราะว่านอนกำลังตื่น และที่สำคัญกว่านั้นนะทุกคน สาวแพรก็มีเซอร์ไพรส์จ้ะพ่อแม่พี่น้อง น้องสาวสาวแพรนะทุกคน สองคนมาหาทุกคน และสิ่งที่เซอร์ไพรส์ไปมากกว่าหั้นคือ สาวแพรบ่ได้ล็อกประตูห้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดีแต่ว่าบ่มี <laughs> ผู้บ่าวเข้ามาหานะทุกคน คือลืม เมื่อคืนนี้น้องบังออนมาหาเนาะ สาวแพรก็เลยให้น้องบังออนกลับ และสาวแพรก็เลยบ่ได้สนใจ สาวแพรลืมไปล็อกประตูนะทุกคน น้องเพิ่นเข้ามาหาแบบย่างเข้ามาเลยนะทุกคน ถ้าทุกคนอยากเห็นเบื้องหลังนะ ไปดูได้ในช่องบัวนี Channel เด้อพ่อแม่พี่น้อง สาวแพรฝากเข้าไปกดติดตามแล้วเข้าไปเบิ่งนะทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงนะ ไม่ได้เซ็นเซอร์ ไม่ได้มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง คือตกใจเบิดนะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีๆ ก็มาสะกิดโลสาวแพรเนาะ <laughs> นอนห่มผ้าคลุมโปงอยู่นะทุกคนนะ คือดูสภาพนะ มันอาจสิบ่เห็นเนาะ เพราะว่ามันมืดปานใดเนาะ
มืด แต่ว่าได้ยินเสียง
โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สาวแพรก็จะมาถ่ายคลิปครั้งแรกที่น้องมาหาเนาะทุกคน ด้วยการฉลองกินผลไม้ <laughs> เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะทุกคน เพิ่นเลี้ยงเนาะ เลี้ยงสาวแพรนะทุกคน ฉลอง 7,000 ซับนะทุกคน ด้วยเงิน 1,000 บาทนะ ก่อนอื่นสาวแพรก็ต้องขอขอบคุณเด้อคุณลุงใจดีท่านหนึ่งเนาะทุกคน ที่เพิ่นอยู่ทางใต้เนาะ เพิ่นใจดี ส่งเงินมาให้สาวแพรนะทุกคน แล้วก็ให้น้องบัวนี สาวแพรก็จะเอาเงิน 1,000 บาททุกคนไปซื้อผลหมากรากไม้มาแล้วเรียบร้อยแล้วแหละ <laughs> แล้วก็สิมาส่งค่ารถน้องบัวนีนำนะทุกคน โอเค น้องบัวนี น้องบังออนเข้ามาได้เลยจ้า มา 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 มา
เข้าเลย
ไม่
กลัวสวยกว่าพี่
เออ ไม่เป็นไร ฉันยังไม่ได้อาบน้ำ สวย เอาละทุกคน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สบายดี FC ทุกคนของเอื้อยแพรวาเด้อ และก็
สบายดี สวัสดี
นี่นะคะทุกคน สาวแพรไม่ต้องบอกนะว่าสาวแพรขี้เหร่กว่าทุกคนนะทุกคน คือสาวแพรยังไม่ได้อาบน้ำนะ อย่านะ อย่านะ FC สาวแพรต้องรักสาวแพรในสิ่งที่สาวแพรเป็นนะ
มาเซอร์ไพรส์กันเนาะทุกคนเนาะ
มาเซอร์ไพรส์เอื้อยเพิ่น เพื่อนพี่น้องมาในห้อง เอื้อยเพิ่นก็ลืมปิดประตูซ้ำ เพื่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เข้ามาฮอดในห้องได้เลยเนาะจ้ะ
ตกใจทีแรกว่า อิหยังคือเอื้อยคือบ่ล็อกประตู หรือว่าเปิดปะไว้บ่
นั่นแหละ
เฮ้ย เปิดปะยังบ่ได้ล็อกกันติ
นี่แหละเพื่อนพี่น้องเนาะ ก็มาหลิ้นนำเอื้อยเพิ่นเนาะ วันนี้ก็มีโอกาส พวกก็ได้ลางานเนาะ มาหลิ้นนำเอื้อยเพิ่นก็
ค่ารถหลายปานใดล่ะบัดนี้
ค่ารถบางอย่างนี่ 190
เออ พอดีแหละนะคะทุกคน 190 เนาะ
รถมันบ่ติด รถมันบ่ติดก็เลยแบบ
มาแต่เช้าเด้ เพิ่นมาแต่เช้า เพิ่นมาแต่ 6 โมงพุ้น พอดีเลยสิเอาเงินให้เพิ่นเนาะทุกคน เงิน 1,000 บาทนะทุกคน ไปแล้ว 190 บาทเนาะ
ทุกคน
นี่นะคะทุกคน มากินข้าวทุกคน สาวแพรซื้อ
กินข้าวเลย
เอาซุปมะเขือมาบ่
อุ้ย มันสิบ่เอามาเนาะ
เออ เอา
เดี๋ยวข่อยถ่ายนำ ถ่ายนำกันได้ตอนเนาะ
ได้ ได้
เออ เดี๋ยวสิถ่ายกินข้าวร่วมหากันเนาะพี่น้อง ข่อยลืมเอาไม้อันนี้มา
บ่เป็นหยัง ข่อยยังบ่เอา
ลืมจ้ะ
โอน
อิหยังอันนี้ซุปมะเขือพ่อแม่พี่น้อง
ซุปมะเขือ
มา มาจ้ะ ซุปมะเขือ แล้วกะหมูปิ้ง ข้าวเหนียวเนาะ ค่อนข้างหลายอย่างจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินพร้อมหน้าพร้อมตาเพิ่น เอื้อยเพิ่นในรอบ 4 ปีเนาะ 4 ปีมั้ง เออ 4 ปี
ข้อยหั้นตอนแรกหาไปหาเอื้อยบัว ที่สองอะ ไอ้วะ หาเอื้อยแพร ตอนที่สอง เดี๋ยวแป๊บนึง จบคลิปเอื้อยแพร ตอนที่สอง
ถ่ายน้องรอเพิ่นอยู่ ขอตั้งกล้องพี่น้อง เอามาหันหน้ามาทางนี้นิดนึง จะหามันบ่เห็นกล้อง
เออ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว มา
เออ มา
เออ บัวนี่เด่นกว่าหมู่เด้อ
แม่น
ส่วนผู้นี้
เดี๋ยวไปใส่เสื้อสีชมพู
เจ้าได้ผู้นี้
สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ สองน้องบัวดีเด้อ
สบายดีค่ะ ไปกินข้าวนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง อีหยัง มันจะเป็นหยัง มันก็เป็นแบบนี้แม่นติ
เห็นเบิดบ่เลยจัง
เออ เห็นทั้งเจ้า เห็นเอื้อยแพร เห็น
สบายดี สบายดี FC ของเอื้อยบัวดีเนาะ สบายดี FC ของเอื้อยแพรวาเด้อจ้าทุกๆคน จักสิแนมกล้องได้มีสองกล้อง
สองกล้องก็ย่าเนาะ เพราะว่าสาวบัวก็อยากถ่ายช่วงกินข้าวนำกันนะพ่อแม่พี่น้อง นานๆทีเนาะ สาวบัวก็ 4-5 ปีเนาะ จะเห็นหน้าเอื้อยแพร อันนี้ แม่นนะ เพิ่งจะเห็นช่วงสงกรานต์เอง น้องบังออน Channel ก็ได้
5 ปีแล้วที่เฮาบ่ได้พ้อกัน ทั้งที่สมัยแต่ก่อนเนาะ
ก็เลย
พวกนี้นะทุกคนบอกเลยว่าฮักกันปานสิกินคือ
<laughs> บ่ไปไสมาไสกะ
ตาแดง
เนาะ
นี่น้ำพริกแมงดา นี่เด้อ มีอันนี้เด้อ
ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ซุปมะเขือเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็มีน้ำพริก
ขอสต็อปแป๊บหนึ่ง เขาแป๊บหนึ่งเด้อ
เอามาจากบ้านเจ้านาย นี่น้ำพริกเนาะ บ่เป็นหยัง เฮาก็ให้คนอื่นเบิ่งคนอื่นไปเลย นี่เนาะทุกคน นี่น้ำพริก
ข้าวเหนียวทุกคน
สาวแพรซื้อมาไว้เมื่อวานนี่ ข้าวเหนียวทุกคน นี่ข้าวเหนียว
ย่านน้องเองคนเอาข้าวเหนียวห่อละจักบาท
ห่อละ 10 บาททุกคนนี่
ห่อละ 10 บาทนะ ย่านแต่น้องบ่อิ่มบ่
แล้วก็
โอ้เธอ
มีหมูปิ้ง นี่จ้ะ หมูปิ้ง นี่เปิด
สิอิ่มบ่เด้จังซี่เด้ เขาอันนี้อยู่
นี่หมูปิ้งเด้อจ้ะเด้อ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
สิอิ่มอยู่บ่ทุกคน น้องออน ทุกคนว่าน้องออนสิอิ่มบ่ น้องออนว่าน้องออนบ่อิ่ม
กินหลายแท้เนาะ มาเอามาวางกับเขาไว้ เออ มากินมัน มาเด้อจ้ะ มาเด้อ
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันจ้ะพ่อพี่น้อง
กล้องยังมีอีก มันบ่ค่อยเห็น
นี่แหละ
เออ
โอ้ ข้าวเหนียวห่อละ 10 บาท
ใส่จานเนาะเฮ้ย
ใส่ยังจาน ใส่จานบ่ได้เบิ่งนั่นก่อน
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันพ่อพี่น้อง มา มา ว่าแล้วแย่งห่างละจ้ะ
แล้วมันก็เย็นๆ เนาะ
เย็นทุกอย่าง
ขาดปลาร้า
ซุปมะเขือให้มา
ขาดปลาร้า
น้ำปลาร้าไปซื้อมาไว้ ซื้อมาอยู่สองอันจะเอาไปเบิด
จะเอาไว้ของให้ย่างทุกคนเลย
เอาไว้ก็บ่ค่อยได้กิน
งาน อ๋อ ก็บ่ค่อยได้กิน
กินข้าวแล้วจั่งสิไปอาบน้ำทุกคน แล้วจั่งสิพากันไปเที่ยว
แม่นเพื่อนพี่น้อง
ย่างออกแม่นบ่ ย่างออกหรือย่างวิน
ย่างออก
ดูดี
แดดบ่
แดดเลย เอา
รีบกินรีบอาบน้ำเข้าไป มันมีแดด
แดดได้ หรือว่าไง แล้วว่าอันนั้นมาแล้วบ่ กันมา มีถ่ายอยู่บ่ น้ำบ้าน
เห็นบ่ เบิดนั่นแหละ เพิ่นว่าบ่ได้ถ่ายอันนั้นดอก เพิ่นว่าอะไรเนาะ เพิ่นจะไปถ่ายได้อีก
ทางเขาเนาะ ทำงาน
เงินทาง ถ่ายเนาะ
ทีแรกโทรมาหา
มาถามถ่ายแล้ว
บอกกินข้าวร่วมพากับน้อง
พี่น้อง
บัวนี่ในรอบ 5 ปี พ่อแม่พี่น้อง ส่วนน้องบังออนเนี่ย
กินได้เลย
กินได้เลย เพราะว่ามาหากันแล้วเนาะ
อยู่ที่ว่าอยู่จำดากัน
มา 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 แซ่บๆ นำกันจ้ะ ครั้งแรกในรอบ 5 ปี ของเอื้อยแพรวากับสะบัวเนาะ ของน้องบังออนเท่านั้น สงกรานต์คือแล้ว
สงกรานต์
เจอกันไปแล้ว
มาก
กินไปแล้วแกเป็นไปได้
กลางวัน
เมื่อวานเนี่ยว่าจะกินข้าวแลง
เอาละ
ไม่ไหวเลยทุกคน บ่กินข้าวแลง
กินแต่ผลไม้เอง
ไม่ได้อ้วนเลยนะ
มันหนามันยกออก
ไม่ได้อ้วนเหรอ
ทำกาว่าอยู่ของเตาเขาอยู่
50 โล
ข่อยกินอยู่จองน่ะ
ทำไมข่อย
เจ้าบ่ได้มาบ่กำไรเขา
มันบ่ได้บอก
ของข่อยบ่อึดดอก ของตลอดหายตั้งแต่ผมบ่ได้มา
บ่แม่นกำไลอันนั้น กำไลอันนี้
อ๋อ <laughs> กำไลอันนี้คือจะบ่มีนำเขาแล้วไป
ไปเอาก็ได้ น้ำเอาไม่เอา เอาไป เดี๋ยวสิขอน้องก่อนนะ น้องลงมา
ลงมาเลย
นั่ง มาช่วย มาช่วย ก็เธอมันจะบอกล่วงหน้า
มันก็เริ่ม
เอาน้ำมาเลยเนาะ
เอาก็ได้ เอาน้ำเปล่าเนาะ
เขาบ่แม่นน้ำเปล่า น้ำรสเขา ข่อยก็มักกินรสเขา ไปซื้อมารู้สึกใจมันอยากจะบอกแล้ว เขาเอารสมะนาว ของมันอยากค่ะ
แซ่บๆ
บ่แม่นมะนาว เลมอน
เขาได้ดินเขาขาย
เจ้าหา ช่วงเจ้าหาเจ้าเมื่อไหร่
อาหารยูทูบเบอร์
อ่ะฮะ ระวังเหี่ย ใช่ ได้ยูทูบเบอร์เหี่ย กินจังซี่แล้วมันแซ่บสุด
อาหารยูทูบเบอร์พ่อแม่พี่น้อง
แซ่บๆ นำกันจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
กินง่ายๆ ตัว ใครกินเนี่ย
สามสาวลาวมาอยู่ร่วมหน้ากันสิเกิดหยังขึ้นบัดนี้
อาหารยูทูบเบอร์กินง่ายๆ
ມັນຄົນທຳມະດາເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ຢູທູບເບີ.
ຢ່າແປກໃຈເດີ້ວ່າສາມຄົນເອື້ອຍນ້ອງນີ້ເຮັດງານອີ່ຫຍັງແດ່ ງານບ້ານເບິດທຸກຄົນເດີ້ <laughs> รวมแม่บ้านลาว
สามสาว
รวมแม่บ้านลาวนะ คลิปนี้มีหัวข้อว่ารวมแม่บ้านลาวมารวมตัวกัน แล้วเป็นยูทูบเบอร์ลาวด้วยทั้งสามคน
ຢູທູບເບີລາວຍັງບໍ່ອັນນັ້ນຢູ່.
ຕ້ອງຂອບຄຸນປະເທດໄທຫຼາຍໆເນາະ. ຄົນໄທທຸກຄົນ
ໄດ້ມາເງິນແລ້ວກະໄດ້ມາເຫັນໜ້າກັນ.
ໃຫ້ໂອກາດດີໆເນາະ ແກ່ໝູ່ເຮົາ.
ກຳລັງມີຄລິບຂອບຄຸນ.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄົນໄທທຸກຄົນທີ່ ເຂົ້າເຕັມປາກນະທຸກຄົນ <laughs> ທີ່ເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈໝູ່ເຮົາທັງສາມຄົນເນາະ.
ແມ່ນ.
ບອກເລີຍວ່າແຕ່ລະຄົນນີ້ຄືເຮັດງານນີ້ຢູ່ປະເທດໄທນີ້ 10 ກວ່າປີ ສ່ວນສາວແພນີ້ 20 ກວ່າປີເນາະທຸກຄົນ.
ມາຂອງສັນນາງ ມາກ່ອນໝູ່ກ່ອນເພື່ອນ ເອື້ອຍເພິ່ນເນາະ ນີ້ແຫຼະຄົນພາມາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄົນດູແລສາວບົວຈ້າ ກໍຂໍຂອບຄຸນເອື້ອຍແພເພິ່ນຫຼາຍໆ ທີ່ຕັ້ງແຕ່ມາໃໝ່ໆ ຈົນເຖິງປັດຈຸບັນກໍຍັງໃຫ້ຄຳປຶກສາ ແລະ ແນະນຳທຸກຢ່າງເນາະທຸກຄົນ ຂອບຄຸນເອື້ອຍເພິ່ນຫຼາຍໆ.
ຂອບໃຈຄືກັນ ທີ່ບໍ່ດື້ທີ່ບໍ່ຊົນເນາະ ທີ່ເຊື່ອຟັງເອື້ອຍເນາະ.
ດື້ແດ່ຈັກໜ້ອຍ.
ດື້ແດ່ຈັກໜ້ອຍນະນ້ອງແຕ່ລະຄົນ.
ໂອເຄຈ້ະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ສາວແພກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດເດີ້ ເກົ້າອີ້ຊື້ມາໃໝ່ທຸກຄົນ ຊິມານັ່ງຊັກຜ້າ ກໍເອົາມາຮອງກິນເຂົ້າກ່ອນນະ.
ຊື້ໂຕະກິນເຂົ້າເລີຍ.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ຊື້ເນາະ.
ມັນໃຫຍ່ໆເດ້.
ໂຕະນ້ອຍໆກໍໄດ້ ໂຕະພັບຄ່ະ.
ເອົາແບບ
ແຕ່ວ່າປົກກະຕິບໍ່ຄ່ອຍນັ່ງກິນໄງ.
ຈະໄປກິນໃສ ນັ່ງກິນພຸ້ນບໍ?
ປົກກະຕິເຂົາບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເອົາເຂົ້າມາກິນໃນຫ້ອງ.
ອໍ.
ໂອເຄຈ້ະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນະຄະ ຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເດີ້ຈ້າເດີ້.
ແມ່ນແລ້ວ.
ຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ້ ທັງຊ່ອງນ້ອງບົວນີ້ ແລະຊ່ອງສາວແພນຳ.
ທັງສອງຊ່ອງເອື້ອຍບົວນີ້ແຫຼະ.
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ທີ່ມາເປັນກຳລັງແຮງໃຈໃຫ້ໝູ່ເຮົາເດີ້ຈ້າ. ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ.
ບາຍບາຍ.